สีส้มจ้ะ
ยังทันได้ไปไสครับ ยังอยู่ใน ห่มเดียวอยู่ครับ
สีจูมจ้ะพี่น้อง
ห่มนี่มีทั้งเหลืองทั้งขาวทั้งแดงเนาะ
จ้ะ
อุ้ยพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ยเกิดจังใดนี่สกอย
อู้อีหยังล่ะเป็นเหงาแนวนี้
อุ้ย กันบ่ค่าหากหญ้าหากใหม่เนาะ
อู้เป็นสีสวยงามขนาดจ้ะ
สิขึ้นงามครับกอแดงครับ
อืมสีจูมเลยจ้ะพี่น้อง
มีแต่จุ่มๆครับ ผึ้งดำครับอุ้ย
อุ้ย
ทานน้อยครับ สองจูมครับ
พี่น้อง ขา
อุ้ยพี่น้อง เต็มเงาใหม่เลยครับ ผึ้งเน่นน้อยครับ
ผึ้งเน้นน้อยจ้ะพี่น้องนี่เนาะ
อันนี้ของแท้เนาะ
จ้ะ
สวัสดีจ้ากลับมาพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้องพาเขาป่าคือเก่าแล้วจ้ะไปลุ้นไปชมกันจ้าสิหมานเฮ็ดหยังกันจ้ามื้อนี้ไปกันเลยจ้า
ครับก็กราบสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนำครับ บ่ว่าสิเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนำครับ เช้ามื้อนี้บ่าวนัดก็พาพ่อแม่พี่น้องเข้าป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็เช้าวัน เช้าวันเสาร์วันที่ยี่สิบเจ็ด เดือนกรกฎาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พิกัดหมายที่มามื้อนี้ป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลครับเสาร์มื้อนี้ครับไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังกันแน่ครับไปครับ จุ่มแหลกแหกหมานครับ
หนังงูขาวจ้ะ
จุ่มหนึ่งครับคนละฝั่งทางกันก็เฮ็ดละโงกขาวหันเนาะ
หนังงูสมเนาะ
บู๊ยพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยครับ กำลังเป็นจีจีขึ้นนะครับ อยู่นี่อีกจุ่มหนึ่งครับ เกิดหลายแห้งครับพี่น้องเห็ดปวกไก่น้อยครับ สองจุ่มครับ
ข้างทางเลยจ้ะพี่น้อง
วันนี้ก็มาไวแน่เนาะ
จ้ะ
หลังจากเมื่อวานนี่มาสวยครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดปานใดครับ มาลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาไวสิได้บ่เนาะ ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับ เหลืองคือแดงสกอย สีแดงเนาะ
สีส้มๆจ้ะพี่น้อง ไข่นี่ เพิ่นสิโผล่ล่ะ สีแดงเนาะ แต่สีส้มจ้ะ
ละโงกดงเนาะ
จ้ะ
แม่นไข่เห็ดละโงกบ่สกอย
แม่
ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี้
เดี๋ยวนะ นี่
แม่นอยู่
สีเหลืองจ้ะ โอ้ย สิได้ใหญ่บ่น้อนี่
น้ำท่วมครับ
ไว้ก็นอนเพิ่นน้อยแฮงจ้ะ แช่น้ำเลยเนาะ
มองเป็นไข่ก็ยังเป็นไข่อยู่เนาะ
จ้ะ หมู่ได้ออกหลาก็สิยังมีเนาะ หมู่ออกก่อนก็สิเบิดจ้ะพี่น้อง
กอแดงครับ
อืมสี่จูมเลยจ้ะพี่น้อง
มีแต่จุ่มๆครับ
ติดกันบ่
ดอกแฝดครับมันนี่ มันกอแดงสิหาลายออกใหม่ป่ะเนาะ
จ้ะ
มันสิออกเป็นบางห่มครับ
สีส้มจ้ะ ดงคือกันเด้เนาะ สีส้มจ้ะ
ยังทันได้ไปไสครับ ยังอยู่ใน ห่มเดียวนี่ครับ
สีงามแฮงเนาะ
โอ้สีงามเองครับ
สีจูมจ้ะพี่น้อง
ห่มนี่มีทั้งเหลืองทั้งขาวทั้งแดงเนาะ
จ้ะ
มีทั้งเห็ดกอครับ
สีส้ม
หลายอย่างครับห่มนี่
น้องดูว่าน้องกำลังเกิด
เห็ดระโงกดงเกิดนี่แปลว่าเห็ดระโงกที่เริ่มห่างแล้วเนาะ
ดงคือกันได้จ้ะ
เพราะว่า แดงดงเพิ่นสิออกนำข้นครับ ออกหลังหมู่เนาะ
จ้ะ
อุ้ยพี่น้อง
อุ้ย
อุ้ยเกิดจังใดนี่สาวกอย
อู้อีหยังล่ะเป็นเหงาแนวนี้
อุ้ย จักดอกเลย
หลายดอกอยู่เดะบ่าวนัดเพิ่นหั้นขึ้นบ่ได้เนาะ
ขึ้นจังใดเนาะเป็นค่าหากหญ้าหากไม้เนาะ
จ้ะ รากหญ้าเพิ่นหลายจ้ะพี่น้อง
แตกผุขึ้นมาเลยครับบู๊ยงามแฮงครับ
พี่น้อง
คันบ่ค่าหากหญ้าหากไม้เนาะ
โอ้เพิ่นสิขึ้นงามขนาดจ้ะ
สิขึ้นงามครับ ออกแบบเป็นเหงาเป็นจุ่มครับ
เป็นเหงาเลยเนาะเพิ่นออกนี่ เปื้อนแน่เนาะ เต็มมือจ้ะพี่น้องจุ่มเดียว
จุ่มเดียวครับ
ขย้อน ขย้อนเฮ็ดขึ้นได้จ้ะ ข้างใต้มีแต่รากหญ้า
จุ่มนี่เพิ่นยับออกมาจากหมู่เนาะ
จ้ะ ไก่หมู่จ้ะพี่น้องจูม อืมไข่โอ้จู จุ่มใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
กำลังโผล่เนาะ
จ้ะกำลังงามจ้ะรุ่นนี้ แต่ว่าหอนเหือนเพิ่นก็ยืดคอเนาะเพิ่น ใหญ่ไวเด้อจ้ะ
หอนเฮือนก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ
สองจูมเนาะ จูมใหญ่เด้อจ้ะนี่
จุ่มหนึ่งครับ ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับ
แป๊บเดียวก็แจ้งแล้วนะ
ผึ่งขาลายครับ
อยู่นี่พอจูมหนึ่งเนาะ ห่างแล้วบ่เห็นทางออกนี่ สองจูมจ้ะ
ผึ่งขาลายครับ
ปานนั้นหาทุกมื้อเนาะ ดอกยังได้ใหญ่จ้ะ
จูมหนึ่งครับ คือสิเริ่มห่างเนาะ
คือ จ้ะสิห่างจ้ะพี่น้องเฮือนจัง จังบ่ค่อยพอปานใดเนาะ
ผึ่งขาลายครับ จูมนี่แกงแซ่บเลยเนาะ
จ้ะ
สองจูมครับ เห็ดหอมเดียวครับเป็นสิบเนาะ
จ้ะ ได้เก็บทุกมื้อเนาะโฮม
ดอกบานงะครับอันนี้
ยังงามเด้อจ้ะ
กำลังบานเนาะ
จ้ะแข็งแฮะ
ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ
อื้อไข่หน่อย จิ้มถึกพอดีเหลืองจ้ะพี่น้อง
ผ่าเขิงเลยครับ
ค่ะ
แจ้งปั๊บพี่น้องเพิ่นก็วุ่นวันวุ่นวันมาเลยเนาะ
จ้ะ
เพิ่นย้ายฝั่งออกเนาะ
จ้ะ
จังว่าไปเบิ่งแต่ฝั่งเก่าครับพี่น้อง บ่เห็นเพิ่นเกิดเพิ่นมา
คนละฝั่งโพนเนาะ
ยับมาเกิดฝั่งโพนครับ ไข่เพิ่นครับ
มันเป็นไข่น้อยบ่ แม่นเนาะ
ปกไว้ก่อนบ่
จ้ะ
หม้องละจูมสองจูมเก็บไปเรื่อยเนาะ
จ้ะตื่มกันไปเรื่อยจ้ะพี่
เดี๋ยวก็ได้เพิ่มไปเองครับ เปื้อนดินเนี่ยครับเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแห้งเนาะ
จ้ะ
เขามาขี่รถมานำทางน้ำเต็มทางครับ ก่อแดงครับ ผึ้งดำครับ ดอกงามไหมครับ ผึ้งดำครับบุ้
โอ้
ย
ย
แกงนั่นบุ้ยเนาะ
ขาแบบใหญ่เนาะ
จูมหนึ่งครับ จูมมันครับ
อืมมีแต่งามๆเนาะ
สามจูมครับ ทานน้อยครับ
อืม ทานน้อยขาใหญ่เนาะ
ไปแกงไป ต้มกินกับตำบักหุ่งครับ แกงกับ
จิ้มแจ่วเนาะ
เพิ่นว่าแกงก็แซ่บเนาะผู้เฒ่าเพิ่นว่าครับก็แล้วแต่คนครับแล้วแต่คนมัก บ่าวนัดเอาไป กินกับตำบักหุ่งครับ พี่สาวก้อยสองจูม เนี่ยมาเห็นพอดีครับ
แจ่วส้มก็แซ่บจ้ะพี่น้อง จุ่มมันก็งามคือกันเนาะเฮ็ดทาน จุ่มกำลังงามจ้ะ
หอยพี่น้องเพิ่นมาเก็บไปก่อนเนาะ
จ้ะ
ออกตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อนครับ
ดอกใหญ่เนาะ
น้ำอ้อยครับ ผึ้งขาลายครับ วันนี้ก็สิได้รอบเป็นเห็ดรวมครับวันนี้ เห็ดระโงกคือสิเริ่มห่างครับ จูมตุกปุ๊กครับ
ตุ๊ปูอยู่จ้ะดอก อืมพี่น้อง
สองจูมครับ
ขา
ขาตุกปุ๊กครับขาใหญ่ๆ ดอกสมบูรณ์แห่งเนาะ
จ้ะ
ก็แล้วแต่ห่มครับพี่น้อง
บางโฮมก็
ลังห่มกับขาหน่อยดอกหน่อยเนาะ
หาหน่อยๆเนาะ
จูมหนึ่งครับ เก็บซองดอกวางหันแนมเข้ามาเห็นพอดี ปุ้ยพี่น้อง เต็มเงาใหม่เลยครับ
หลายดอกอยู่เนาะ มองนี่จ้ะ
มันจะดอกงามๆครับ เมื่อวานจะเป็นจูมเนาะ
จ้ะ
ใบใหม่ปกไหวน้ำแน่ครับ
เมื่อวานก็เลยบ่เห็นเนาะ เมื่อวานก็ย่างอยู่นี่ละจ้ะ แล้วมื้อนี้ก็ยังงามอยู่เนาะ
เป็นจุ่มเลยครับ
เป็นหมู่เลยจ้ะ โอ้ยหลายดอกคือกันเนาะ
โอ้ ย ผึ่งขาลายครับ
งามๆเลยจ้ะพี่น้อง
ออกเป็นโมงสิสิได้ไหวอยู่เนาะสกอย
ที่เอาดอกนี้ก่อนบ่ละ
เมื่อวานคือบ่เห็นเนาะ บ่ได้หาคักปานใดบ่เมื่อวาน
เมื่อวานบ่ได้เบิ่งคักเมื่อวาน ย่างกายเลยเนาะ มันเป็นตึกฝนจ้ะพี่น้องดอกเดียวบ่ได้
เห็ดไข่ครับ ผึ้งดำครับ
อุ้ยขา
ถืกฝนหลังเหลื่อมๆเนาะ
จ้ะ
จูมหนึ่งครับ ผึ้งดำครับ ระโงกเหลืองครับ
สอง
สองสามครับ
สาม
แต่กี้ออกหมู่ใหญ่เนาะสกอย
จ้ะ
คุมื้อนี้บ่ทันเห็นเป็นหมู่ใหญ่ครับ ได้เก็บคักคักก็สิบดอกเนาะ
หมู่นี่เนาะ ไข่เพิ่นจ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะเห็ดระโงกเหลือง เมื่อวานก็จิ้มไปจุ่มหนึ่งเนาะอยู่นี่ ขาใหญ่ๆจ้ะ จ้ะ
ผึ้งดำครับ จูมหนึ่งครับ หม้องละจูมสองจูมไปเรื่อยเนาะ
จ้ะ สีส้มจ้ะพี่น้อง ก็จิ้มยากจ้ะ อืม
เสียงจิ้มดังขวาง
มันหยังเนี่ย
หากไม้ลายแรงครับ
ตัดหากไม้อยู่ข้างล่างจ้ะพี่น้อง เพิ่นคาแล้วขึ้นบ่ได้เนาะ
จูมหนึ่งครับ
สีส้มเนาะงามมันจะสีนี่
ระโงกขาวครับ ระโงกขาวรอบนี้คือจั่งออกบ่หลายปานใดเนาะ
จ้ะลายเป็นสีเหลืองเนาะรอบนี้ จ้ะพี่น้อง
สามสี่จูมครับ ผึ้งนกยูงครับ
ดอกนี่ จุ่มหนึ่งนะอยู่นี่
ระโงกเหลืองข้างทางครับ
ข้างทางนี่นะจ๊ะ
งูกันครับ
สิขึ้นรถแล้วจ้ะพี่น้อง แนมมาเห็นหมู่เพิ่นจ้ะ ทางเขียวจ้ะ
ผึ้งเขาค่ำครับ
นี่จ้ะ อุ้ย
อุ้ยขา
ขาเฮ็ดตุกปุกอยู่จ้ะ
มื้อนี้คือจั่งเห็นบ่ซ้ำวานเนาะ
จ้ะ
เมื่อวานคือจั่งพ้ออยู่ครับมีแต่จูม
อุ้ย
ดอกงามๆเลยครับ
อุ้ย สามบาทนะสาม
สามบ่
นี่ตูมหนึ่ง งามเนาะ ก็จีหน่อยเพิ่นก็มีอยู่จ้ะ
เนี่ยมาเห็นแต่เหลืองๆครับ
ขาอยู่ไสเนาะ
จูมให้เปลืองขาลายครับ เป็นไงดอกนะ
ได้อยู่
แกงได้เนาะ
จ้ะ ผึ้งเขาจ้ะ
สองดอกครับ วันนี้เผิ้งขาลายคือจั่งพ้อหลายเนาะ
จ้ะ
เป็นหมู่เป็นจุ่มอยู่ครับ
จุ่มหนึ่งบาทนะ ไม้บังเพิ่นไว้
จุ่มหนึ่งครับ
นี่จ้ะ
ผึ้งเนียนน้อยครับ
ผึ้งนิดหน่อยจ้ะพี่น้องนี่เนาะ
อันนี้ของแท้เนาะ
จ้ะ
เมื่อวานนี้บ่พี่น้องว่าเป็นเห็ดผึ้งเนียนน้อยครับที่บ่าวนัดถ่ายเมื่อวาน
คนละสีอยู่เด้อจ้ะ
แต่ว่าเพิ่นคนละสีอยู่เนาะ
นี่ออกส้มๆแน่เนาะ
อันนั้นออกอย่างเขียวๆครับ
ปกไว้ก่อนเนาะ
ล่างงามเลยครับ
ให้เพิ่นใหญ่ก่อนจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวจุ่มนี่สิเอาไว้เก็บมื้ออื่นเนาะ
จ้ะ
ปกไว้ก่อนครับจักสิย่างบ่ย่างครับ
มีดอกแน่นี่ มองทางอยู่
อยู่ไกลทางครับ ใบไม้บางใบเดียวครับ
ใบเดียวก็บ่เห็นได้เนาะ
มาอีกฝั่งหนึ่งพอเห็นเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดหยังล่ะสกอย
เฮ็ดบดดินจ้ะพี่น้อง
เอ้า อิหยังสิมาออกยามนี่ครับ เห็ดบดดินครับ ดอกงามเนาะ
จ้ะ คือบ่มีหลายๆ
เห็นจุ่มหนึ่งครับ ระโงกเหลืองครับ
สีงามมันจ้ะพี่น้อง
สีส้มครับ
มาเฮ็ดข้างทางบ่เนาะมื้อนี้ สองจูมจ้ะพี่น้อง
ระโงกข้างทางครับ
ข้างทางอีกเนาะ
มื้อนี้หมานข้างทางหลายดอกอยู่เด้อเนาะสกอย
จ้ะหนึ่งละสองสามดอกจ้ะ
แหนมเข้ามาเห็นหมู่เพิ่นอีกจุ่มหนึ่งครับ หม้องเคยเก็บแล้วเนาะสกอย
โอ้ย
สกอยบ่เห็นครับ
มาจนว่าจะพี่น้อง ก็ว่าอยู่ ใบไม้บังเพิ่นน้อยหนึ่งเนาะ
นางลงจังค่อยเห็นจุ่มเนี่ย นางเก็บจุ่มข้างทางบ่หันครับแนมเข้ามา ออกบ่หลายครับรอบนี้ ทุกเทื่อหมู่นี่ออก เป็นยี่สิบกว่าดอกครับ ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ เห็ดระโงกก็ เทิงเหลืองเทิงส้มครับเทิงสีแดง สีขาวก็บ่หลายดอกครับ มันสิเป็นโลอยู่บ่สกอย
โลอยู่จ้ะมื้อนี้หลายเติบอยู่
เก็บหม้องละดอกสองดอกเนาะ หม้องละสี่ห้าดอกครับ เก็บสะสมไปก็สิเป็นโลครับ สีแดงนี่ได้หมู่หนึ่งเนาะ
สีแดงนี่เป็นจุ่มเลยเนาะ
จุ่มหนึ่งครับวังเสาร์
งามแม่งจ้ะ
ตอนเก็บยังกำลังโผล่เนาะ
จ้ะเพิ่นยืดคอแล้วจ้ะ
นี่ เริ่มมันยืดข้อขึ้นแล้วครับ
เมื่อฮอดเฮือนก็ขึ้นกว่านี้เนาะ
เมื่อฮอดงานสิบ่รุ่นนี้เนาะ
จ้ะตอนหลังก็สิประมาณรุ่นนี้ละจ้ะพี่น้อง
เป็นเห็ดเพิงครับ เห็ดเพิงก็ได้หลายเติบครับมื้อนี้ เห็ดเพิงอันนี้เป็นเห็ดทานครับทานน้อย
มื้อนี้ได้หลากหลายเห็ดเนาะเห็ดกอก็ได้เด้อจ้ะ
เห็ดกอก็ได้
กอก็งามๆหาหกดอกอยู่เนาะ
หมู่หนึ่งครับ เห็ดระโงกเบิดก็น่าจะเป็นเห็ดกอแล้วเนาะสกอย
จ้ะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านแล้วครับมาสรุปยอดได้ยอดหมานกับสกอยครับมื้อนี้
จ้าเบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง ตานี่ก็โอ้ยเต็มสองตาเลยเนาะมื้อนี้งามๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งอยู่ข้างล่างเนาะเห็ดระโงกจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ได้สี่สีเลยเนาะได้ทั้งสีขาวสีเหลืองสีส้มสีแดงจ้ะพี่น้องหมานอยู่จ้ะมื้อนี้เห็ดระโงกว่ามันสิบ่พอก็พออยู่เนาะหม้องละ สองสาม ดอกจ้ะพี่น้องเก็บไปเรื่อยก็หมานอยู่จ้ะ เห็ดผึ้งเฮามื้อนี้ก็ได้เป็นเห็ดผึ้งดำเห็ดผึ้งขาลายเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะเห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งนกยูงจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งนิดหน่อยจ้ะพี่น้องนี่เนาะ เป็นเห็ดผึ้งนิดหน่อยจ้ะพี่น้องเห็ดกอเห็ดบดดินก็พอ สองสาม ดอกนี่จ้ะ กะหมานหลากหลายเห็ดอยู่จ้ะพี่น้องเห็ดผึ้งขาวค่ำก็ได้เนาะมื้อนี้
เห็ดทานนำเนาะ
เห็ดทานจ้ะพี่น้องเห็ดทานอยู่ข้างล่างเนาะเป็นเห็ดทานจ้ะดอกก็ยังงามๆอยู่เนาะเป็นเห็ดทานหน่อยจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ถือว่าหมานจ้ะ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบรรณกสาวก้อยจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ละจ้าไว้ตะลุนกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ถือว่าหมานคือเก่าเนาะสกอย
จ้า
หมานเต็มสองตาครับมื้อนี้เป็นเห็ดรวมๆครับหลากหลายชนิดครับ เห็ดระโงกนี่ก็เริ่มห่างแล้วเนาะ
จ้า
เก็บหมองละดอกสองดอกครับพี่น้องแต่ว่ามื้ออื่นนี่ก็ยังสิพอได้เก็บอยู่ครับ หมู่เป็นไข่ก็ยังเป็นไข่อยู่เนาะ หมู่เบิดไปแล้วก็มีครับ ขมานเป็นเห็ดเผิงครับเห็ดเผิงรวมแหน่เห็ด หลากหลายครับ เอาละครับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนายก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก่อนจบคลิปนี้บ่าวนายก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องไว้นำครับ ก็ไว้ทะลุนำกันคลิปใหม่ๆครับพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ บ่าวนายกับสาวคอยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลูกป่านาอาพญามใหญ่ครับ